อุ้ย อะไรวะเนี่ยร่างอะไรของมันวะปานาสนีของ เคียวจูโร่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห เทพไม่ได้ครึ่งเลยกราบสวัสดีท่านผู้ชมในโลกโซเชียลเช่นเคย วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเกมนะครับใน mod ดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ทุกคนจะเห็นนะครับ จะมีกิวทาโร่กับเอ็นมูครับกิวทาโร่เป็นอสูรข้างขึ้นอันดับที่6เนี่ยครับ ส่วนเอ็นมูเป็นอสูรข้างแรมอันดับที่1นะครับเดี๋ยวพวกเราจะเอามาสู้กันเอ้าทำไมมี2ตัว เอ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลุมยำ ดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ ที่จริงมีหลายตัวเลยนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าเป็นตัวไหนบ้าง แต่ตัวแรกนะคือแต่เราจะมาสู้กับเลนโงคุ เราจะให้สู้กับมีเลนโงคุ แล้วก็พวกเราจะเอามาเซนิสึมีเลนโงคุแล้วก็ทันจิโร่นะครับ สามคนนี้เรารู้ซิว่าจะไหวหรือเปล่าแต่1 2 3เอาเลยเซก เซก เสียมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้กระตุกแน่นอน <laughs> โอ้กระตุกกระตุกโอ้เอาว่ะ ตอนนี้ครับเซนิสึสู้กับเอ็นมูนะครับส่วนเลนโงคุสู้กับคิวทาโร่นะครับโอ้มาครับจังหวะนี้เดือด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 เลือดร้อน เป็นไรเป็นไร เครื่องรวนครับเครื่องกระตุกนะครับอาจจะช้าอาจจะภาพช้าหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับสู้ อุ้ย อะไรวะเนี่ยร่างอะไรของมันวะปานาสนีกระบวนท่าที่ หนึ่งว้าว อะไรของมันวะเนี่ย ตอนนี้ ทันจิโร่สู้กับ เอ็นมูอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราขอมาดูเลือดทันจิโร่ก่อน วู้ อะไรวะเนี่ยทันจิโร่เลือดโคตรเยอะเลยครับทุกคนแต่เซนิสึครับเลือดโอ้โหน้อยกว่าเขาเลยครับเดี๋ยวเราฟังตาเฟอร์อสูรมั่งเลยนะครับเดี๋ยว ตุงตุงตังกิวทาโร่โอ้โหเลือดลดเกือบโอ้อะไรวะเนี่ย นะครับโอ้ หาสู้กันอยู่มันมุนเมาเมามัน เอ้ยแต่ตอนนี้ทันจิโร่โดนลุมนะครับทำไมเซนิสึไม่ไปช่วยทันจิโร่นะครับเนี่ยปล่อยให้โดนลุมทำไม เอาอ้าว กิวทาโร่ทำไมกิวทาโร่นี่เฮ้ยตกเฮ้ยกิวทาโร่ตก เดี๋ยวสร้างให้มันก่อนสร้างให้มัน เข้ามานี่ดิเข้ามา เฮ้ยเซนิสึเซนิสึเดี๋ยวดีดเกินไป ทำไมกิวทาโร่มันอยู่ตรงเนี้ย ไปตรงนู้นไปตรงนู้นเอาจะตกแล้วเอาตกกันแล้วครับเนี่ยตอนนี้ครับเขาตกกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เซนิสึเอาว่าเซนิสึ เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เซนิสึเลือดเหลืออู้เกือบตายแล้วครับเฮ้ยแล้วทำไมไม่ไปลงด้านล่างกันวะเนี่ยไปสู้ด้านล่างกันดิเซนิสึ ไปด้านล่างไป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 ตอนนี้เปลี่ยนสนามเป็นด้านล่างนะครับท่านผู้ชมดูเป็นด้านล่างกันแล้ว โนี่ตอนนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันรู้สึกว่ามันเหมือนลงมาด้านล่างกันหมดเลยวะ ตอนนี้ครับสู้เตเทิงเลยนะครับตุ้ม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 ไอพวกนี้ไม่เกี่ยวนะไอพวกนี้ผมเสกมาทดลองเฉยๆนะไอพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่แต่ตอนนี้พวกเขากำลังสู้อยู่มันมุงมันมามันมาก เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เดี๋ยวตัดฝั่งมาด้านบนบ้างเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เอ็นมุกับเลนโงคุแล้วก็ทันจิโร่นะครับ โอ้กำลังสู้แบบอุ้ยเอ็นมุเขาจะตายแล้วครับ ตัวไหนวะ มันมีสองตัวโอ้โดน <laughs> มนต์สูโลหิตอะไรของมันไม่ได้เอ็นมุ แปลงกายเป็นเอเลี่ยน เอเลี่ยนดังดาว <laughs> วันนี้จะอาจจะหลายคู่หน่อยนะคะท่านผู้ชม คลิปนานแน่ เอาเซนิสึหาย อ้าว คู่แรกนะครับกิวทาโร่กับเซนิสึเซนิสึแพ้นะคะท่านผู้ชมเซนิสึตายไปแล้ว แล้วตัดมาด้านบนนะครับ ตอนนี้กำลังสู้กันอยู่นะครับเอ็นมูมันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยรู้สึกว่าทำไมโอ้เอ็นมูจะตายแล้ว ทันจิโร่เดี๋ยวเลือดของ เลือดของ เคียวจิโร่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห แทบไม่ได้ครึ่งเลย ตอนนี้ฝ่ายอสูรน่าจะพ่ายแพ้กับ คามาโดะทันจิโร่แล้วก็คุณเลนโงคุแน่นอนเลยครับโอ้ยเหนื่อยอู้อะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะเอ้า เอาทันจิโร่หาย เอ้า เอาทันจิโร่อะเอาอยู่นี่ แต่ตอนนี้นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้เหลือแค่เอ็นมูตัวเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับเอ็นมูต้องใช้สู้สุดชีวิตครับเอ็นมูสู้สู้เอ็นมูเอ็นมูอ้าวเอ้าเอ็นมูมันหายอ๋อนี่ไงมันอุ้ย อะไรวะเอ้าทันจิโร่ปิวไปแล้วอ๋ออยู่นี่